พี่บี้ค่ะวันนี้คอนเสิร์ตดูอลังการล้านเจ็ดมาก
MV
ครับผม
MV นะ
ใช่ MV แต่ว่าเวทีคอนเสิร์ตดูอลังการเฉยๆ
เออ MV นะ MV
ค่ะ
เออ
ชื่อเพลงค่ะเป็นไงคะวันนี้มา
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงระวังคนกำลังเหงาครับก็เป็นอีกซิงเกิลใหม่ที่ปล่อยออกมาแล้วตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะโหลดได้แล้วนะครับฝากด้วยใน iTunes แล้วก็ดอกจัน123รหัส
ค่ะ
0003ก็โหลดได้แล้วนะครับเพลงระวังคนกำลังเหงา
เนื้อเพลงเป็นแบบไหนยังไงเอ่ย
หายจากซิงเกิลล่าสุดไป
อะไรครับ
หายจากซิงเกิลล่าสุดไปนานแค่ไหน
ซิงเกิลล่าสุดรู้สึกจะเป็น รักจับใจที่เป็นเต้นนะแล้วก็มาต่อด้วยเป็นเพลงช้าที่ประกอบละครเรื่องโกโบริคู่กรรม
อ่า
นะฮะแล้วก็มาถึงเป็นเพลงนี้เลยระวังคนกำลังเหงาก็หลายค่อนข้างจะหลายเดือนเหมือนกันหลังจาก
ค่ะ
อืม
คู่กรรม
ใช่
ครับผม
ใช่ใช่แล้วเนื้อเพลงเป็นแบบไหน
นานมาก
เรื่องเพลงก็คือ จะเป็นแนวหยอกหยอกสาวหน่อยครับ
อื
ระวังนะ
มอืม
มาเล่นกันอย่างเงี้ยมาแหย่กันอย่างเงี้ยฉันโสดนะฉันเหงานะระวังคนกำลังเหงานะมาถูกใจเข้านะเดี๋ยวมาโดน
เอานะ
ท่าเต้นยังไงคะท่าเต้น
ถ้าเต้นเดี๋ยวไปดูกันบนเวทีครับเราต้องอาศัยแบบเป็นแผงใหญ่ๆเต้นคนเดียวเดี๋ยวชนไมค์ชนอะไรเจ็บตา
อ๋อ
แต่มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม
มีครับถ้าเต้นเพลงนี้จะเป็นแนวโซฟัง
ค่ะ
จะดูแบบเป็นแนวใหม่นิดนึง <laughs> เต้นกับชุดสูทก็เป็นครั้งแรกที่ผมใส่สูทเต้นเหมือนกันครับแล้วก็
เออ
เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันก็จะมีเป็นท่าที่แปลกใหม่
แปลกไหม เออ
จะมีท่าจำอะไรยังไงเดี๋ยวเราติดตามกัน
จำง่ายเหมือนเดิมไหมคะ
แล้ว
จำอันนี้อาจจะจำยากนิดนึงแต่ดูสนุกแต่ว่าเต้นตามได้ไม่ยากเดี๋ยวลองดูเลยสัก
อ่า
2-3 รอบก็เต้นตามกันได้แล้วล่ะ
เออแล้วสำหรับบี้ถือว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากเพลงอื่นๆที่ผ่านมาไหม
แตกต่างค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็น แนวโซฟัง
อืม
ซึ่งผมไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนเลย
อืม
ปกติก็เคยฟังแต่ว่าปกติผมก็ป๊อปร็อกบ้างป๊อปช้าป๊อปเร็วป๊อปกลางๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็แปลกดีค่อนข้างที่จะแปลกดีแล้วก็แนวดนตรีค่อนข้างที่เป็นแนวดนตรีสดเยอะ
อืม
นะฮะมีการมีผสมผสานระหว่างกีตาร์แล้วก็เครื่องเป่าต่างๆครับ
อืม อืม
คาดหวังกับกระแสตอบรับไหมครับพี่บี้
ก็อยากให้คนฟังชอบเนาะเราทำเพลงนี้เราทำกันมานานมากอยากให้คนฟังชอบเท่านั้นเองครับพอชอบเลยเดี๋ยวก็จะไปบอกต่อกันว่าเป็นยังไงยังไงไงก็มาถึงเรื่องนี้มาบอกโหลดกันดีกว่าอะไรเงี้ยก็ตังเข้ากระเป๋าผม
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
feedback ปล่อยไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ถือว่า
อ่า
พี่
ตอนนี้เพิ่งปล่อยไปได้ไม่กี่วันเองครับ
feedback
เห็นเพื่อนบอกว่าขึ้นอันดับหนึ่งของ iTunes
อ่า
ดาวน์โหลดนะหลายวันติดต่อกันเช่นกันครับ
ค่ะ
โอเค
วันนี้
นางเอกน้องใหม่ดาวิกาครับใหม่ดาวิกา
เลือกเองไหมคะ
ไม่ได้เลือกเองครับพอดีทีมงานเรียกมาให้ก็น่ารักดีเอา ครับใช่น่ารักดี
ออเดอร์ไหมคะออเด
แหม
ออเดอร์
อร์ไหมคะ
ออเดอร์เอง
ออเดอร์ไม่ได้ครับเพราะผมเพิ่งไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำเรื่อง MV แล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็มารู้อ๋อเป็นน้องใหม่ดาวิกาเหรอ
อืม
แล้วก็มารีบมาซ้อมเต้นซ้อมเต้นซ้อมเต้นเลยก็มีแต่บอกเอาน่ารักดีน่ารักดี
อ่า เขาเลยเรียกพี่บี้ค่ะไม่ใช่พี่มากค่ะ
เออ
เขาเรียกใช่ที่มากขาละขาบไม่เกี่ยวกับผม ใช่
ค่ะแล้วจะชวนน้องเต้นไหมคะวันนี้
เออ
เดี๋ยวมีซีนที่ผมต้องดึงน้องใหม่ดาวิกาขึ้นเวทีไปเต้นด้วยกัน
อืม อืม
ก็ระหว่างทางที่เราเจอกันมาในลิฟต์บ้างอะไรบ้างในฉากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการดึงกันขึ้นไปเต้นบนเวที
อืม
ทำไมถึงต้องเป็นใหม่ดาวิกาครับ
ก็น้องผมว่าน้องใหม่เขาน่ารักดี
อืม
แล้วตอนนี้เขาเพิ่งแบบโอ้โหกระแสเขาแรงนะพี่มากพระโขนงนะนางเอกพันล้านอะเนาะก็เลยเนี่ยแหละจุดนี้แหละจับมาซะเลย
อืม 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 อ่า
ก็เป็นเลยเป็นน้องใหม่ดาวิกาครับ
ค่ะแต่วันนี้มีแฟนคลับโอ้โห
อ่า จับ
production ใหญ่มากคนเท่าไหร่ครับเป็นพันไหมครับวันนี้มา
ครับ ตอนนี้ผมว่าแฟนคลับมาน่าจะประมาณ500คน
ค่ะ
นะฮะก็มาร่วมเป็นคนดูเหมือนคอนเสิร์ตจริงๆที่ผมเล่นเนี่ยแฟนคลับก็จะมากรี๊ดกราดกันจริงๆเลยมาเนี่ยตอนนี้อยู่ข้างนอกเดี๋ยวคงเข้ามากันสัก500คนได้
เออ ค่ะ อืมคือว่า
ทุ่มงบเยอะนะคะบี้พี่บี้
ไม่ได้เป็นคนไม่เป็นโปรดิวเซอร์ครับไม่เลยไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
ค่ะ
แต่มาถ่าย MV เนี่ยศิลปินไม่ได้ตังค์นะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเป็นทีมงานไปเราเพื่อทุ่มเทให้กับงาน
จะได้ตรงดาวน์โหลดใช่ไหมคะ
จะได้ต้องดาวน์โหลดนะเออ
จะได้ลองดาวน์โหลดครับอะไรเนี่ยผมไม่รู้
กลับมาทั้งทีต้องอลังการใช่ไหมคะพี่
ถือว่า
ครับผมครับผมก็
อืม
ผมเพิ่งเห็นเวทีเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างอลังการมากแล้วก็โหผมนึกว่าไปเล่นอย่างใน Impact Arena เนาะ
อืม
แต่
พี่คาดว่าจะได้ชมเต็มๆเมื่อไหร่ครับ
MV นี้น่าจะต้นเดือนพฤศจิกาครับต้นเดือนพฤศจิกาได้ชมแน่นอนเต็มๆตัวเต็ม
รบกวนถามถึงที่ไปอเมริกานะคะโปรเจ
เออ อืม
ๆครับผม
กต์ก็มีข่าวมาแล้วข้างหลังภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
บรอดเวย์อะไรนะ
พอเล่าได้บ้างไหม
พอเล่าได้นิดนึงครับคือผมไปทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของข้างหลังภาพ
ค่ะ
อืม
เราแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ behind the painting
อืม
แต่เรื่องบทเรื่องอะไรก็ต้องปรับกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่อนข้างเยอะที่ทำให้ฝรั่งเข้าใจได้
อืม
แล้วก็สามารถที่จะไปทำเป็นละครเวที
อืม
ค่ะ
ให้คนที่อยู่ที่นิวยอร์กเนี่ยเข้าใจในถึงวัฒนธรรมของไทยต่างๆโดยไม่ขัดเขินก็แปลกันมาแล้วก็ ปรับเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ cast ตัวละครเป็นยังไงแล้วก็มันมีอีกหลายขั้นตอนครับขั้นตอนเยอะมากที่เป็นแค่ขั้นตอนเริ่มต้นเท่านั้นเอง
ภูมิใจไหมคะที่เราแบบ
ภูมิอ่า
go inter บรอดเวย์ซึ่งน้อยคนจะได้เล่น
เออ
ใช่ครับ
เลยค่ะ
ไป
ภูมิใจมากภูมิใจมากซึ่งถ้าเกิดว่า ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าผ่านการออดิชั่นผ่านขั้นตอนต่างๆแล้วได้ไปเล่นจริงๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นคนไทยคนแรก
อืม
ที่ได้ไปเล่นที่นู่นเนี่ยตรงเนี้ยมันตื่นเต้นตรงเนี้ย
อ่า
แล้วก็ภูมิใจมากๆครับ
จะทราบผลเมื่อไหร่ยังไงเอ่ย
ทราบผลผมยังไม่แน่ใจครับผมว่าต้องไปถามพี่บอย
ค่ะ
อืม
ซึ่ง วันอังคารเนี่ยวันที่15เนี่ยเดี๋ยวพี่บอยเขาไปทำงานเสร็จเขาก็กลับมา
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะมีสัมภาษณ์พี่บอยเดี๋ยวผมก็ไปอยู่สัมภาษณ์ด้วยผมว่า
ค่ะ
อืม
ฟังจากพี่บอยได้ข้อมูลเยอะกว่าครับ
อ๋อจะได้ชี้แจงการวันที่15 นี้
จะได้ชี้แจง เพราะว่าพี่บอยเป็นคนเริ่มต้นทำตั้งแต่ตอนแรกๆมาเลยแล้วก็ คือเป็นความฝันของเขาครับเป็นสิบ สิบปีแล้วเขาอยากทำละครเวทีก็มาเริ่มในเมืองไทยแล้วก็จะไปทำที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยต้องฟังจากเขา
เป็นบทพิสูจน์ของพี่บี้ยังไงบ้างไหมคะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะก็
จริงๆทุกโปรเจกต์ของผมเหมือนเป็นบทพิสูจน์เลยครับผมได้รับแต่โปรเจกต์ยากๆไองานง่ายๆไม่ค่อยจะได้ทำเท่าไหร่
เออ
ตั้งแต่มาแบบละครบ้างเพลงบ้างคอนเสิร์ตละครเวทีอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ทุกๆงานทุกๆโปรเจกต์ก็เป็นบทพิสูจน์หมดแล้วก็รวมถึงโปรเจกต์เนี้ยต้องไปทำงานถึงต่างแดนไกลมากอย่างอเมริกาแล้วก็เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะผ่านการทดสอบของเขาหรือว่าโปรเจกต์จะดำเนินการเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นั่นหมายความว่าจะเห็นพี่บี้พูดภาษาอังกฤษ ร้อง
ร้องภาษาอังกฤษ
ผมพูดพอได้ครับเนี่ยณวันนี้ก็ยังพูดแบบพอกล้ำกล้ำแกล้มแกล้มก็ต้องเรียนอยู่
อ่าค่ะ
แต่ว่าตรงนั้นโชคดีหน่อยเพราะว่ามันมีสคริปต์มาให้เป็นละครเวทีเราก็เรียนจากสคริปต์ไปแหละก็มีคุณครูที่นู่นสอนสคริปต์ออกเสียงยังไงแปลว่าอะไรแต่มาดวลแบบซัดกันอย่างเงี้ยแบบปกติเนี่ยก็ยากอยู่
อ่า อ่า
เตรียมตัวถึงไหน
เขาต้องฝึก
ครับ
แล้วคะตอนนี้พี่
เยอะ
ตอนนี้ก็ฝึกอยู่เรื่อยๆครับก็ต้องเรียนกับคุณครูก็คือ เรียนทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ครูอยู่ที่นู่นแล้วก็มี Skype บ้าง FaceTime บ้างก็ต้องเรียนนัดเวลากันเรียนกันเรื่อยๆแล้วก็มีเรียนร้องด้วยแล้วก็มีacting fitness ต่างๆแล้วก็ต้องมีการเอาบทมาดูกับพี่บอยกับเจ้านายอยู่เรื่อยๆว่าแก้ไขตรงไหนอะไรยังไง
จะต้องบินไปที่โน่นอีกไหมคะเรา
อืม
ต้องบินไปไปกลับกลับเลยครับไปแล้วก็คือช่วงที่ผ่านมาก็ไปกลับไปกลับไปกลับตลอดแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีไปกลับไปกลับอยู่เรื่อยๆครับ
ก็บอกว่าที่พี่บี้บวชเพราะว่าได้โปรเจกต์นี้แก้บนอันนี้เหมือนกัน
ไปเชียงใหม่
ไม่ได้บนครับผมไม่ค่อยชอบไม่ชอบบนแต่ผมมีความเชื่อเรื่องบุญวาสนาเรื่องกรรม
อืม
บุญนี่ถือเป็นกรรมดีมีกรรมดีกับกรรมชั่วนะบุญนี่ก็เป็นกรรมที่ดีแล้วเมื่อเราสั่งสมบุญเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉะนั้นเนี่ยผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าที่นู่นก็จะมีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ที่นิวยอร์กหรือที่โรงละครต่างๆถ้าเราบวชและอุทิศบุญให้เขาเขาก็จะโปรดแล้วก็เมตตาเรา
อ๋อเรียกว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก
ค่ะ
การบวช
เหตุผลการบวชก็มาจาก
เพราะเรื่องนี้
นี่ก็คือส่วนหนึ่งตรงนี้ด้วยใช่ครับแต่ว่าไม่ได้บนบานอะไรก็เป็นความ
บรอดเวย์ อ่า อืม
ค่ะอืมค่ะแล้วโปร
เชื่อเฉย
อืม
เจกต์ภาพยนตร์ล่ะคะพอพูดได้ไหมคะกับพี่พลอย
ๆครับ ภาพยนตร์ก็คือเรื่อง Teacher Diary นะครับเล่นกับ GDH
อัปเดตไปอัปเดต
อืม
ใช่ตอนนี้เปิดกล้องไว้แล้วถ่ายพี่พลอยไปแล้วแต่ผมเนี่ยเปิดกล้องอาทิตย์หน้า
ได้นะ ค่ะ
อืม
ผมก็มีเวิร์กช็อปกับพี่พลอยด้วยแล้วก็กับเด็กๆด้วยในเรื่องบทเรื่องต่างๆแต่ว่าตัวผมเองถ่ายอาทิตย์หน้าแต่ตัวกล้องนี่เปิดไปแล้ว
อืม
อืม
คิว
ครับ
อืม
จะไม่ยากใช่ไหมคะ
แบบ
คิวไม่ยากครับผมไม่มีคิวอะไร <laughs> สบายๆก็กลับมาแล้วก็มีให้หนังให้อะไรอย่างงี้ไม่ยากใช่
แล้วก็มีซิงเกิลด้วย
เออซิงเกิล
เออซิงเกิลด้วย
มีบรอด
มีซิงเกิลด้วยมีอะไรด้วยแล้วก็
ซ้อมละครเวทีอีกเลย
ต้องแบ่งคิวกันไปแต่ว่าตอนนี้ก็ทุ่มให้หนังกับซิงเกิล2อย่างครับ
เพื่อที่จะเคลียร์คิวไปบรอดเวย์อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ต้องเร่งเราต้องเร่งทำงานตรงนี้ให้มันเสร็จแล้วก็เราไม่รู้ว่าทางนั้นจะเรียกตัวเราเมื่อไหร่อะไรยังไง
อืม อ่า
คาดว่า
ก็ต้องเคลียร์คิวไป
คาดว่าจะน่าจะเป็นช่วงไหนอะคะ
ช่วงไหนอะ
บอก
คาดว่านะครับประมาณต้นกุมภาประมาณเดือนหนึ่งอาจจะ
ค่ะ
อืม
ทั้งเดือน มันต้องมีไปทำแบบเขาเรียกว่าทำแลบครับคือไปเล่นแบบเป็นโรงละครเล็กๆก่อนให้นายทุนหรือให้คนดู
อืม
อ่าไปโชว์
ต่างๆมาเช็คดูว่า มันพอผ่านไหมมันได้ไหมแต่จะไม่เป็น full scale แบบใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อืม
เป็นอาจจะรอบหรือ2รอบให้คนดูได้ดูก่อนแล้วก็ feedback เป็นยังไงต้องปรับแก้ยังไงพอจะเข้าไปในบรอดเวย์ได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมประมาณ
ก็แฟนๆต้องให้กำลังใจพี่ๆเยอะๆเนาะ
ต้องเป็นกำลังใจครับว่าอยู่ที่นู่นคิดถึงเมืองไทยมากอยู่เมืองไทยถึงจะบอกว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดคนไทยน่ารัก
อืม
เออ
ที่สุดแล้วก็ บรรยากาศในเมืองไทยต่างๆใช่สาวไทยเพื่อนๆคนไทยน่ารักที่สุดแล้วผมว่าต้องภูมิใจนะครับที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเพราะอยู่ที่นู่นนี่เหงามากแล้วก็ภาษาก็ยากอาหารการกินหรือว่าเวลาต่างๆต้องเป๊ะการทำงานทุกอย่างจะค่อนข้างเครียดก็อยู่เมืองไทยดีที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ สาวไทยรวมถึงน้องโมด้วยไหมคะที่เป็นข่าวด้วย
อะไร
เออ
น่ารัก
พี่จอยเปิด
เขาก็น่ารักดีเขาน่ารักดี
เออ
ส่งซิกกันอยู่
เอาไม้นี่ทิ้ง
เอาพูดพอ
ไหนๆก็
ก็ไหนๆก็พูด
เข้าเท่าที่
มีข่าว
สาวแล้ว
ใช่ใช่
มีข่าวออกมาแล้ว
ไง
ก็เห็น
เคลียร์นิด
เออ
พี่คนนี้ก็พูดบึบคำว่าสาวสาวผมก็เลยพูดตามเขาไม่มีอะไรครับก็น่ารักดีเป็นน้องที่ทำงานที่น่ารักคนหนึ่งนั่นเอง
นึงพี่
เออ
ได้
เหมือนมี กระแสออกมาเริ่มต่อต้านน้องเขาบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ไม่มีน้องก็น่ารักไม่มีใครต่อต้านเขาแน่นอน
ค่ะ
อืมแล้วเรื่องราวคือเป็นยังไง
ครับ
สนิทกันได้ยังไง
จริงสนิทกันไหมหรือ
สนิทกันเขาเป็นน้องที่บริษัทก็ทำงานด้วยกันเจอกันอยู่บ่อยๆเรียน acting บ้างตามงานปาร์ตี้ของ Exact บ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าไม่ได้คบหาดูใจกัน
ไม่มี
ทำไมดูเขินนะ
เออแต่
อะไรครับ
ไม่ดูเขิน
อุ้ยถามเรื่องผู้หญิงผมก็เขินธรรมดา
เออ
นะ
ทำแต่ผู้ชายนะ
โอ๊ยแต่พี่
ถามเรื่องผู้ชายยิ่งเขินใหญ่
เออ
แต่เขาบอกว่ามีรูปแบบจับมือกันนะพี่บี้
แต่พี่ เออ
จับมือเหรอโอ้ยรูปกอดก็มี
อืม อืม
จริงๆว่าเราเจอใครแล้วก็กอดแล้วก็หอมเป็นธรรมดาไม่ใช่
อ่
หอมด้วยเหรอ
รูปพี่แจ็คอย่างเงี้ยก็มีเยอะ
อ๋อ
หอมด้วยเหรอ
ค่ะ
ใช่
ค่ะค่ะ
า
ค่ะ สรุปก็เป็นพี่น้องกัน
เออ กัน
เป็นพี่น้องกันไม่ใช่พี่น้องกันพี่น้องบี้ด้วย
ใช่ไหม อ๋อค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะว่าพี่
ค่ะ
ฉันเพลีย
ผู้จัดการ
ครับ
เป็นแม่สื่อให้
พี่มัมโยงไป
ไม่มีผู้จัดการเขาต้องดูแลเรื่องงาน
เออพี่ อืม
ไปบอกว่าเขาแม่สื่อเดี๋ยวเขาก็จะซวยสิ
เออ จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่เขาดูแลเรื่องงานส่วนในเรื่องจะเละเทะอะไรเป็นเรื่องของผมเอง
อ่า
นะครับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องงาน
ได้คุยกับน้องไหมคะเกี่ยวกับข่าวที่ออกมา
คุยบ้างเล็กน้อยบอกขำๆน่ะโอเคแล้วก็เฮฮาได้กันอยู่เหมือนเดิมครับ
อืมอืม
จริงๆแล้วน้องโมสเปคไหมครับ
น่ารักนะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยล่ะใช่
เขาถามว่าสเปคไหม
สเปคไหม
อ้าวสเปคไหมก็สเปคสิ
เออ
ก็น่ารักดีอยู่
ตอบไม่ตรงคำถาม
ค่ะ
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
แต่
น่ารักดีครับน้องน่ารักดีก็คือเขานิสัยดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่
เดี๋ยวกลับมาเลย
นางเอกมาแล้วเย้
รอดตัว
ฝากฝากอ่ะพี่
ไปแล้ว
อ่ะ
บี้
เอ
ครับ
สั้นๆไหมอ่ะ
อ
ฝาก
ฟังอ่ะ
ครับ
เอาฝากแล้ว
งานทั้งหลายแหละ
ก็ผมฝากถึงMV ตัวนี้ด้วยนะครับชื่อเพลงว่าระวังคนกำลังเหงานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยบรรยากาศก็กำลังถ่ายทำอยู่ตรงนี้เลยนะครับMV จะ on air ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าตอนนี้สามารถดาวน์โหลดแล้วได้ที่ iTunes แล้วก็ดอกจัน123รหัส0003แล้วกดโทรออกนะครับแล้วก็ฝากถึง หนัง
อืม
ของ GTH ด้วยครับชื่อ Teacher's Diary กับพี่พลอยเชอร์มันนี่ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็ยังมีซิทคอมนะกับนัด
ค่ะ
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
อืม